กันที่จังหวัดลำพูนนะครับคุณผู้ชมครับมีการมอบสิ่งของสงเคราะห์ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะครับตามระบบฐานข้อมูล TPMAP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ของอำเภอบ้านโฮ่งครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับท่านเองได้เป็นประธานมอบสิ่งของสงเคราะห์ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามระบบฐานข้อมูล TPMAP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สำหรับพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งมีครัวเรือนเป้าหมายดำเนินการตามระบบ TPMAP จำนวน หนึ่งพันสามสิบห้า ครัวเรือน โดยบูรณาการความร่วมมือภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาและได้คัดเลือกครัวเรือนเป้าหมายระบบ TPMAP ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากพื้นที่ตำบลบ้านโฮ่งและตำบลป่าพลู รวมจำนวน แปดสิบ ครัวเรือน และเด็กนักเรียนจากพื้นที่ ห้า ตำบล รวมจำนวน ห้า คนเข้ารับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและรถจักรยานค่ะ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับก็กล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยนะครับได้ตระหนักและเล็งเห็นปัญหาความทุกข์ร้อนของประชาชนในระดับพื้นที่การแก้ไขปัญหาจึงจำเป็นต้องกำหนดให้หน่วยงานในระดับพื้นที่ซึ่งคลุกคลีใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับสามารถเห็นปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าจึงกำหนดให้มีการสำรวจวิเคราะห์ข้อมูลและบูรณาการการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ส่วนปัญหาที่จำเป็นนะครับจะต้องใช้ระดับนโยบายในการแก้ไขปัญหานั้น ก็กำหนดให้มีการรายงานสภาพปัญหาส่งต่อจังหวัดกระทรวงหรือระดับรัฐบาลให้กำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหาเป็นลำดับต่อไปครับ